สวัสดีจ้า ยายโอมาเลยจ้านี่เดมาเฮ็ดกับข้าว
แม่
ช่วยภัยน้ำท่วมจ้า
มาอีกมาพี่มาเป็นโค้ชคนนึงเอาได้อีก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายโอนะด้วยจ้าเด้
ไม่ได้มาเป็นโค้ช แม่พี่
อ
อะไร
เอาละวะ
เออเอาเอาก็เอาเอาก็เอา
กำลังทอดหมูจ้า
เอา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 ขึ้นเลยขึ้นเลยมา เอาตามนี้นะมันยังย้ำไง
เอาใช่ไหมสิ
บอ ไม่ถึงว่าเอาเนี่ยเอามาใส่เอาละเอาตามนี้นะมันยังเคี้ยวไง
บ่ให้มันกรอบเตี้ย
บอเอาซ้ำนี่นะเอานุ่มไม่เอากรอบ
อ๋อเอานุ่มใช่ไหม อันนี้พระอาจารย์วัดสวนหมาก นึ่งข้าวช่วยภัยน้ำท่วมจ้า บรรดาแม่บ้านวัดสวนหมากจ้ะ
เอาไปถอนง่ายแท้ เมือง ไปทายปลาดุกปิงดูเอาปลาดุกปิงเนี่ยลงน้ำอ่ะปลาดุกปลาดุกหนึ่งไม้ข้าวหลวงพ่อเอา
อยู่ จักว่าอยู่ใส่หือปลาดุกปิ่งก็ได้ ใส่ปลาดุกปิ่งเอาไปใส่เบิด
หมอบอกสู้บ่
โอ้เตี้ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาดุกปิ้งจ้ะ
ส่วนแม่คู่นี่ สั้น ไม่จีบละ
ปิ้งปลาดุกจ้ะปิ้งปลาดุกปิ้งปลาดุก เออเนี่ยปิ้งปลาดุกคุณนะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาปลาดุกอะปุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆปิ้งปลาบุปลาดุกใส่บุญจ้า อันนี้บ่แม่นไผ่น้ำท่วมเด้อจ้าปลาดุกเนี่ยไว้ใส่บุญจ้า แต่ทอดหมูเนี่ยไปไผ่น้ำท่วมจ้า อันนี้บรรดาแม่บ้านจ้าแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านจ้าแม่บ้านแม่ครัว
เอาไปนะ เอานุ่มหรือว่าเอาเอามันเรื่องเลย
แม่ครัวจ้ะแม่ครัว
โอ๊ยเปิดไฟขึ้นมาแน่มัน
ร่วมด้วยช่วยกันจ้า
แต่ขีดหมูมันทายก็เห็นว่า
แม่ครัวจ้า
อีดุนให้มันเลี้ยงอย่างเดียวเลยล่ะ
นึ่งข้าว ช่วยภัยน้ำท่วมจ้ะ
ทำนี้ตะกี้ขึ้น
ใจรัวเคลียร์ลงน้ำ
เออว่าใจเคลียร์ลงอีก
ตัวละห้าสิบเหรอที่สองหัวห้าสิบสี่หัวร้อย สี่แป๊บหัว
น่าเห็นบ่ปุ่มไฟอะขึ้นทวนทวนแล้วแต่ซะพีเวิร์นละ
คนละเรื่องแซ่บ
เปี้ยงบ่อนท่านอีกเปี้ยงบ่เอาเต่ามาเสื้อมีแม่
จ้าเด้ อ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ได้จ้าเด้
วันเขาบ่มีติ เอาเต่ามาเสื้อมีแม่ผู้ชายไปลงมา
อ อย่าลืมให้กำลังใจยายโอนะได้จ้าเด้
หนึ่งสี่ห้าเต่าพร้อมกันโหลด
อ สวัสดีจ้า
บ่ายสามเครื่องเด้อหลวงพ่ออีเสด็จ
มันนะบายชอบคนลูกพอสิแก
ตามมู่บ่ได้จ่ายอยู่นะ